ไปไหม
ไฟมันได้อยู่
มาวันนี้ได้มาเจอตัวเป็นๆกับซุปเปอร์สตาร์
ซุปเปอร์สตาร์
ที่ตลาดอั้มอั้ม
สานฝันวัยเด็กมาก
เก่ง
สานฝันเก่งมากๆครับ ก็คือเก่งอะติดตามผลงานพี่อ้ำมาตลอดอยู่แล้วครับ แล้วก็คือดีใจคือสิ่งแรกที่คุยกับน้องเลย คืออยากแบบมาเห็นพี่อ้ำตัวเป็นๆแบบผิวพี่อ้ำดีมาก คือเราแบบเราเห็นทุกคลิปเห็นทุกสื่อแบบทำไมผิวพี่อ้ำดีจังแบบรอดทุกกล้องเลยอะไรแบบนี้ฮะแล้วก็ดีใจที่ได้มาเยือนตลาดอั้มอั้มด้วย เพราะว่าเราสายกินอยู่แล้ว ครับ
น้ำปิงเรามาเจอคุณพี่อ้ำตัวเป็น
ยังไง
ก็รู้สึกว่า ละครหรือว่ามีมต่างๆที่เราเล่นมาตลอดชีวิตเนี่ย มันเป็นพี่อ้ำซะเยอะแล้วเราก็รู้สึกว่าอุ๊ยเราเด็กต่างจังหวัดคนหนึ่งเนาะไม่เคยคิดเคยฝันว่าแบบเขาจะอยากชวนเรามาด้วยตัวเองแล้วแบบโทร่ไปหาพี่ออฟหรืออะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นเรื่องที่ใหญ่มากสำหรับเก่งน้ำปิงแล้วเราก็เลยแบบพยายามแบบ
ครับ ใช ใช่ใช่
เคลียร์คิวทุกอย่างเพื่อจะมาให้ได้มาช่วยพี่อ้ำอะไร
ครับ
เพราะว่ารู้ว่า
เงี้ยครับ
อ่ะเราย้อนกลับไป ตอนที่เขาติดต่อไปว่าพี่อ้ำติดต่อมาตอนนั้นเรารู้สึกยังไงเขาติดต่อมายังไงได้หรอก
เออไม่แน่ใจตรง dialogue แต่รู้แค่ว่าอุ๊ยพี่อ้ำอยากให้ไปตลาดอ้ำๆนะแบบว่าเก่งน้ำปิงแบบสนใจไหมอะไรเงี้ยแบบพี่อ้ำ
ครับ ใช่
อ๋อนี่
แบบติดต่อมาเองเลยแล้วเราก็แบบ ฮะ
ฮะพี่อ้ำเหรอ
อ่ะพี่อ้ำจริงเหรอพี่อ้ำที่เป็น
พี่อ้ำที่เป็นเพิงพระนาง
ยายเปีย หรือเป็นเพิงพระนาง
เออ
หรือเป็นอีกหลากหลายบท
เออ
ครับ
นางน้อยขอ20
เออตอนนั้นเราเชื่อไหมว่าเขาจะติดต่อเรามาเอง
เออ
ตอนแรกคิดว่ารายการสารแหน่หรือว่า อาจจะเป็น
เอากันเล่นอะไรอย่าง
ไม่ก่อน
เล่น
น้ำปิงเกิดมาสอนอะไรเนี่ย
เก่ามากรายการสารแหน่
ยุคไหน
ๆอ้าว
หนูย้อนรายการไปเยอะมาก
ก็หนูชอบดูรายการอะไรอย่างงี้สมัยก่อนแม่แต่คือเราคิดว่า เอ๊ะจริงหรือเปล่าหรือแค่แบบเขาชวนเป็นมารยาทหรือเปล่าแต่
ครับ
หลังๆเริ่มไม่เล่นเริ่มลงตารางในคิวเริ่มแบบ
ใช
เริ่มแบบอุ๊ยเดี๋ยวมานะเดี๋ยวพี่อ้ำจะ
่
มีบัตรให้โอ้โหมีของกิน่พาไปเดินตลาดอะไรก็แบบโอ้เริ่มจริงจังแล้วแบบยิ่งพอพี่อ้ำอ่ะถ่ายคลิปแล้วลงใน
ใช่ใช ครับ
IG ของตัวเอง
ใช่ก็เลย
พอพี่อ้ำลงโปรโมท
ใช่แล้วล่ะน่าจะของจริงแล้วล่ะ
ในจี
แล้วเป็นหน้าพวกเราแบบอยู่ใน
ใช่
IG พี่อ้ำแบบ
ใช่
มันแบบเกินความฝันไปมากก็
เราเลยยืนยันว่ามันคือเรื่องจริง
ครับ
เรื่องจริงเรื่องจริงแล้ว
มันคือเรื่องจริง
อย่างในคลิปแบบพี่อ้ำเขาบอกว่าเออแบบเขาโดนตกอะไรเงี้ยที่กลับไทย
ครับ ผมอยากรู้แอคพี่อ้ำจังเลยตอนเนี้ยในแอปดำว่าคือแอคไหน
<laughs>
หรือว่าเขาโดนตกฉากไหน
ผมว่า อะไรนะนั่นแหละฮะอยากรู้ว่าพี่อ้ำโดนตกจากไหนแต่ผมเมื่อกี้เท่าที่สัมภาษณ์อ่ะน่าจะรู้ละพี่อ้ำน่าจะโผล่ มาหมีมาหมา
เป็นมัมมี่นะปิง
น้ำปิง
ไม่เขาเป็นทั้งแม่น้องเขมเป็นทั้งผีสาวด้วยแค่นั้นเอง เขาบอกอยู่ว่าเขาหันมาเขาสงสารลูกเขม
เออสงสารรู้เก็บ
เขาหันมาอีกทีเขาเห็นลูกพีมเสื้อแหวกไปถึงนู่นเขาบอกว่ากดไม่ลง
เออ เขาเป็นทั้งสองอย่างเลย
หนูเลยรู้เลยว่าเขาเป็นหมดเลยแบบทั้งแบบแม่น้องพีมกับแม่น้องเขมอะไรเงี้ยฮะ
<laughs> ครับ
แต่ว่าวันนี้คือเจอพี่อ้ำครั้งแรกที่ห้องแต่งตัวเลย
ครั้งแรกเลยฮะ
ใช่ครับ
ได้คุยอะไรหรือได้เขาทักอะไรเรา
เปิดมาพี่อ้ำบอก มากินหมูกรอบก่อนมากินหมูกรอบ <laughs> พี่อ้ำเตรียมหมูกรอบกับน้ำลำไยไว้ให้
เออ
พี่อ้ำบอกว่ากินก่อนลูกกินกินก่อนกินก่อนใช่ฮะ
เรามีภาพจำของพี่อ้ำไหมก่อนที่จะมาเจอตัวจริงว่าเขาเป็นซุปเปอร์สตาร์แบบไหนหรือว่าเขาเป็นแบบไหน
คือจริงๆเราก็มีภาพจำว่าเขาสวยว่าแบบว่าน่ารักอะไรเงี้ยครับแต่เราไม่เคยคาดฝันว่าตัวจริงเขาจะแบบ
ครับ สวย
friendly เป็นกันเองขนาดเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
มาถึงเขาแบบ โอ้ยน้องๆน้องเก่งน้ำปิงเข้ามาเลยมาถ่ายรูปกันแบบว่ากินน้ำก่อนไหมกินอะไรก่อนไหมคือเตรียมทุกอย่างมาให้เลยแล้วแบบเขาเหมือนเขามานั่งรอตรงประตูอะ เราลงจากรถตู้เราก็รีบวิ่งมาเลยแล้วแบบพี่อ้ำก็เปิดมาคือเป็นพี่อ้ำแล้วก็เป็นโทรศัพท์เป็นไฟแล้วก็นั่งรอเราอยู่อะไร
ใช่ ใช
ก็คือเขารอ่รับเราเลยเหรอ
เงี้ย ใช
ใช่รอ่รับเราอยู่
เราคิดภาพไหมว่าซุปเปอร์สตาร์เบอร์หนึ่งประเทศไทยจะมานั่งรอ standby
ไม่มันแบบ
นั่งรอโต๊ะครูอย่างนี้
ไม่รู้ต้องทำบุญกี่ชาติ
ตอนนี้ ใช่ ไหนหยิกหน่อย
แล้ว เออ
ตื่นแล้ว
แล้วเราทักอะไรเขาเราทัก
เออ
ครับ
อะไรเขา
ทักพี่อ้ำโอ้พี่อ้ำสวัสดีครับพี่อ้ำสวยมากเลยพี่อ้ำหน้าเล็กมาก
หน้าเล็กมาก
พี่อ้ำเป็นคนที่หน้าเล็กมากคือ
ปกติเนี่ยเราเห็นหน้าพี่เก่งหน้าเล็กแล้วนะแต่หน้าพี่อ้ำคือแบบ
ครับ
เล็กกว่านี้
กว่านี้อีกอ่ะคือเหมือนแข่งกันหน้าเล็กมากก็แบบ
เขาเรียกว่า
ประทับใจ
กะโหลกดารา
กะโหลกดารา
กระโดดดารา
กะโหลกดารา
ครับ
ชอบ
พี่
กะโหลกดารา
คำศัพท์เก่งมาก
พี่พี่พี่
พูดภาษาไทยสุด
พี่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 ผู้ใหญ่เขาเรียกว่ากะโหลกดารา
แล้วเราดีใจไหมเขาวีดเราขนาดนี้เขากรี๊ดเราแบบไม่เป็นตัวเองเมื่อกี้
โอ้โห
อยู่นี่ไหมครับเนี่ยยัง
ดีใจดี ครับดีใจมากดีใจมาก
ดีใจไหมที่เขาแบบ
ดีใจครับเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าพี่อ้ำอะชอบดูซีรีส์จีน
ครับ
ชอบแบบเต้นเล่นเกมติดเกมอะไรเงี้ยคือในชีวิตเขาอะมีอะไรให้ติดเยอะแล้วแต่เราก็ไม่เคยคิดว่าเขาจะมาติดซีรีส์เขมจิราต้องรอดอะไรเงี้ยครับมันก็เป็นอะไรที่เราดีใจว่ามันแบบไปสู่คนดูจริงๆอะแล้ว
เล่นเกม ใช่ ครับ
ตอนนี้คือเพื่อนๆในวงการคือกลายเป็นแบบเหมือนกลายเป็นพี่เป็นน้องกันไปหมดโดยที่ไม่ได้สนใจว่าใครอยู่ค่ายไหนแค่เหมือนแบบดูซีรีส์พวกเราแล้วแบบเอ็นดูพวกเราอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบดีใจที่มันทำให้แบบทลายกำแพงบางอย่างอะไรเงี้ยครับ
ใช่ใช่ใช่ ดีใจ ครับ
อย่างนี้ต้องไปคุยกับที่บ้านไหมว่าอุ้ยนี่เราได้มา
อวดแล้วไม่อวดแล้ว
ยืนข้างอ้ำพัชราภาแล้วนะ
บอกแม่ป่ะโทร น้ำปิงโทรบอกพ่อกับแม่ยัง
ตอนนี้ยังไม่รู้นี่ตอนนี้ยังไม่เห็นเดี๋ยวภาพออกไปใน
เออ
TikTok ใน X ใน Facebook อะไรเงี้ยเดี๋ยวต้องโทรมาละเดี๋ยวต้องมีไลน์มาแน่นอนว่า
เดี๋ยวตอนเย็นถ้าแม่ถ่ายต๊อกต๊อกอ่ะเดี๋ยวน่าจะโทรมาแล้วโอ้โหเก่งไปกับพี่อ้ำเหรอเออ
รู้
แต่เราสองคนดูไม่เขินนะบนเวทีเมื่อกี้แต่พี่อ้ำดูเขินกว่า
แน่นอน
จริง
เสียจริตมากเลยนะ
เก็บอาการเก็บทรงอยู่
เก็บทรงครับเก็บทรง
แต่ข้างในยังไง
เพราะว่า ข้างในคือตุ๊ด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 ใจเต้นแบบว่า ต้องแบบเก็บห่างให้ดีว่า
ครับ
คือเดี๋ยวเขารู้ว่าเราแบบว่าเป็นแฟนคลับมาตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยครับ
แต่ชีวิตก็ complete แล้วนะได้ท่องบทน้อย ต่อหน้าเจ้าของบท
ใช่ จริงๆมีอีกหลายบทครับก็
เออ
ลองไหมที่จำได้ขอ
อะไรนะครับ
หนึ่ง dialogue หนึ่ง dialogue
บทหนึ่งสิ
จริงๆชอบบทแบบว่า น้อยกับเปีย ใช่น้อยเอามา20
เออ
อ่ะ
น้อยไม่มี
เอามา 20
มี 10 บาทก็ได้มา
เออ
น้อยไม่มี
มีเอามา10 บาท10 บาท
ต้องเป็นน้อยกับเปียให้ได้เลย
แล้วปีชอบจริงอะ
ก็
<laughs>
ประทับใจไหมคะพอได้เจอตัวจริงพี่เขาเหมือนที่เราคิดไว้ไหม
นั่นแหละครับ
หรือว่ามันเกินที่เราคิดไว้อีก
เกินที่เราคิดไว้มากๆพี่อ้ำน่ารักมากๆครับ friendly มากแล้วก็ คืออย่างที่บอกแหละว่าคือเราใช้คำว่าซูเปอร์สตาร์ มันดีไปหมดทุกอย่างแบบ หน้าตาบุคลิกนิสัยอะไรแบบนี้ก็เลยรู้สึกว่าเว้ยแบบเราดีใจมากที่ได้ร่วมงานกับพี่ๆในวงการที่แบบเป็นเบอร์ต้นๆของประเทศไทยครับ
ครับ ก็จริงๆดีใจที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งในการแบบมาช่วยพี่อั้มด้วยแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติที่เขาแบบให้เกียรติพวกเรามากๆเอาจริงๆเรารู้อยู่แล้วว่าตอนนี้พวกเราเป็นแค่เด็กใหม่ในวงการนี้เองยังแบบตัวเล็กตัวจ้อยอยู่เลยแต่ว่าการได้รับการให้เกียรติจากศิลปินคนหนึ่งที่
ครับ ครับ
เนี่ยเราถึงได้คำตอบว่าทำไมเขายังเป็นมหาชนจนมาถึงทุกวันนี้เพราะว่าความน่ารักของพี่อั้มจริงๆที่แบบ
ใช่ใช่
เราได้สัมผัสด้วยตัวเองแล้วก็ตอบได้เลยว่าโอเคนี่แหละของจริง
ใช่ใช่
แล้วก็แบบดีใจที่ความเป็นเก่งน้ำปิงเนาะมันมีความแบบ
ครับ
local ไทยๆบางอย่างแล้วความเป็นตลาดอ้ำๆอ่ะมันเข้ากันดีแล้วก็ดีใจที่ได้มาแบบร่วม present งานนี้แล้วก็แฟนๆของเก่งน้ำปิงแล้วก็เขมจิราเนี่ยมากันเยอะมาก
ครับ
เป็นอีกวันที่ห้างเต็มแบบหลายชั้นเลย
ทุกชั้นเลย
ใช
ครับก็ข่อบคุณแฟนๆทุกคนที่มาช่วยกัน support ด้วยครับก็มาเที่ยวกันเยอะๆกับตลาดอ้ำๆครับ
ครับ
อย่างหลายคนแซวเพราะปกติคนจะจ้างพี่อ้ำมากกว่าแต่นี่พี่อ้ำควักเงินจ้าง
ครับ
พี่อ้ำจ้างพวกเรานะหนู
เรามานะ ค่าตัวเรามีลดไหมหรือว่ายังไง เร็วเร็ว
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ
สะกิดอะไรกันบ้าง
โอ้ก็จริงๆก็เรียกได้ว่าคือพีคไม่พอก็คือมารู้อีกทีที่แรกเก่งนึกว่าแบบพี่อ้ำจะชวนมาถ่ายรายการหรือเปล่า
มาเดินตลาดเฉยๆ
อะไรแบบเนี้ยใช่มาเดินตลาดมาถ่ายคอนเทนต์อะไรแบบเนี้ยแต่พอรู้ว่าพี่อ้ำเป็นคนแบบเป็นคนจัดเองเลยแล้วแบบเอาเก่งน้ำปิงมาก็เลยรู้สึกว่าโอ้ดีใจดีใจดีใจมากๆ
request
แล้วก็จริงๆวันนี้เป็นอีกวันที่อยากโทรกลับไปหาครูแนะแนวอีกแล้ว
ใช่
ว่า ทำไม
บอก
ว่า
โตขึ้นมา
คุณแน่แนวสิ
คุณแนะแนวผิดเยอะมากเลยนะ
อยากเป็นอั้มพัชราภาเหรอน้ำปิง
คุณ แนะแนวผิดเยอะมากเลยตอนนี้
ทำไมอ่ะ
คุณครูครับวันนี้มันมีอาชีพ รับจ้างให้มาเดินตลาดแล้วนะ
เออ แจ้งคุณแนะแนวเพิ่ม
แจ้งคุณแนะแนว
เดินตลาดไม่พอคุณได้รับประทานอาหารอร่อยด้วย คือบวกกับมีอั้มพัชราภามาเดินไปด้วย
เออ
อันนี้เป็นอาชีพที่ไม่ใช่ว่า
ใครก็ทำได้นะ
ใครก็ทำได้แล้วก็ไม่มีคุณแนะแนวคนไหนในประเทศไทยบอกเรามาก่อน ก็เลยแบบว่าวันนี้ก็เป็นอะไรที่แบบ นอนหลับฝันดีแล้วก็อิ่มหนำสำราญมากๆครับ
ครับ
จริงๆ EP สุดท้ายอยากชวนเขาไปดูด้วยนะ Final EP
อุ้ยจริงด้วย
ชวนหรือยังชวนหรือยัง
จริงด้วย
เราก็ต้องจ้างเขาแล้วนะ
ครับ ตอนนี้มีแผนแล้วฮะตอนนี้มีแผนแล้วก็
แผนว่า
จริงๆ EP 12 เป็นอีกหนึ่ง EP ที่น่าจะแบบยิ่งใหญ่แล้วก็ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวยังไงคุยกับ ทางป๊าป๊าทางกับ พี่หมู
ลองบอก
พี่ยุ้ยอ่ะ
ใช
ลองหันไป่บอกดูลองหันไปบอกดูพี่ยุ้ยน้องไม่ได้จะ
ใช่
พี่ยุ้ยน้องจะชวน
บอก
รับสารน้องหน่อยมารับสารน้องหน่อยเร็ว
พี่อ้ำไปดู EP สุดท้าย
ไม่ใช่ครับ
ไม่เขาจะชวนไปดู Final EP
EP Final EP
Final EP
พี่อ้ำมาดูไหมครับ
ดูนะพี่ยุ้ยดูนะ
<laughs>
ให้ฝากเช็คเห
อันนี้ <laughs>
ไม่
รอ
รับประกันนะ
เก่งน้ำปิงกังวลเรื่องค่าตัวพี่อ้ำ
ครับ
อ๋อ
อ่า
โอเคโอเค ได้เลยครับ
แต่ละคน
อ้าว
เก่งน้ำปิงคิดไหม
อ่ะ
ครับ
ว่าแบบเขมจิราจะพาเรามาไกลขนาดที่แบบ
เอาแป๊บนึงให้เชิญชวนตลาดก่อน
โอเค
ครับ
ย้ำตลาดให้คุณอ้ำก่อน
ได้ฮะ
อ้ำสองหรือแปด
ครับผมก็ใครๆที่เป็นแฟนคลับเขมจิราต้องรอดนะครับแฟนคลับเก่งน้ำปิงนะครับหรือว่าเป็นพี่ๆที่เข้ามาดูนะครับก็ยังไงขอฝากตลาดอ้ำๆด้วยนะครับบอกเลยว่าของกินเยอะมากๆครับผมใช่มาเลือกดูกันได้ครับ
ครับตั้งแต่วันที่ 2 ถึงวันที่ 8 ตุลาคมนี้นะครับก็สามารถมาเที่ยวตลาดอ้ำอ้ำได้เพราะว่าเราเชื่อว่าพี่อ้ำเนี่ย
ครับ
taste การทานอาหารดีมากและทุกร้านที่เลือกมาเป็นร้านที่คัดมาแล้วอร่อยแน่นอนแล้วก็บางร้านหากินยากกว่าเขาจะวนเวียนมาจัดในห้างที่เขามากินได้ง่ายขนาดนั้นนานมากๆนะครับก็ฝากทุกคนมาเที่ยวตลาดอ้ำอ้ำกันเยอะๆนะครับ
ครับ คัดสรร ครับ ใช่
อ่ะ
เมื่อกี้พี่ก็ถามว่ารู้สึกไงว่าเขมจิรามาทลาย
พาเรามา
พาเรา
กฎ
ไกลมาก
มาไกลขนาดนี้มาก
โอ้โห จริงๆ พูดแบบ พูดไม่ออกเลยฮะ เคยก็ต้องวนกลับไปคำที่เคยให้ไว้คือตอนแรกผมคุยกับน้องว่า จริงๆเรารู้สึกว่าเราทำผลงานของเราออกมาเต็มที่แล้วแล้วก็ มันจะกระแสมันจะเป็นยังไงพี่ๆจะให้การตอบรับยังไงอ่ะอันนั้นแบบเรายอมรับมากๆใช่ก็รู้สึกว่า เราคาดหวังให้มันออกมาดีอยู่แล้วล่ะแต่พอมันเกินความคาดหวังแบบไปเยอะมากๆก็รู้สึกว่าเราน้อมรับ กับสิ่งนี้แล้วก็ appreciate กับสิ่งนี้มากๆครับขอบคุณทุกคนที่เล่นเทรนขอบคุณทุกคนที่แบบบอกต่อทุกผลงานทุกอย่างทุกคนตาม support มากๆก็ขอ ความน่ารักแบบนี้จากพี่ๆ support ต่อไปเรื่อยๆครับ
เอาเวอร์ชันน้ำปิง
<laughs> เวอร์ชันน้ำปิง ก็ปกตินี่แหละครับ <laughs> จริงๆก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนอีกครั้งหนึ่งครับที่แบบให้การ support เจงปุ่งเนาะเก่งน้ำปิงมากมายขนาดนี้เราถึงเขมจิราต้องรอดแบบมันพาเรามาไกลจนตอนนี้เราไม่รู้แล้วว่า
ครับ
จุดสูงสุดของสิ่งนี้มันคืออะไรหรือมันจะพาเราไปไกลแค่ไหนอะไรเงี้ยตอนนี้คือเหมือนเป็นกำไรของพวกเรามากกว่าที่นอกจากมันมีคนดูผลงานเราเยอะแล้วยังมีคนตามมา
ครับ
support พวกเราแบบตามงานต่างๆต่อไม่ใช่แค่แบบติดตามแค่พ่อคุณน้องเขมแต่ว่ายังติดตามนภัสกรกับฮาริสด้วยอะไรเงี้ยมันเลยเป็นความหมายที่
ครับ ครับ ครับ
มากกว่าการที่เราได้ให้ความบันเทิงเขาแต่ว่าเขายังให้การ support เรากลับมาแบบเยอะขนาดนี้ก็อยากให้อยู่กับพวกเราไปนานๆครับเพราะว่าจริงๆเรามีเวลา EP 9 10 11 12มันอีกไม่นานแล้วเดี๋ยวเราก็คงได้บอกลาตัวละครเดี๋ยวเราคงได้บอกลาเขม่จิรากันจริงๆจังๆ
ครับ ใช
แต่สิ่งที่ยังอยากให้อยู่คืออยากให้ทุกคนอยู่กับเก่งน้ำปิงไปเรื่อยๆแล้วก็อยู่กันไปจนแบบนานที่สุดเท่าที่เราจะรักกันไหวใช
ครับ อยู่กับบรรยากาศแบบนี้ต่อไป่เรื่อยๆเนาะบรรยากาศที่ผมรู้สึกว่าผมดีใจที่อย่างน้อยเขมจิรามันทำให้ ให้พี่ๆนักแสดงในวงการหรือว่าแบบ ความบันเทิงในวงการที่แบบหยอดกันไปหยอดกันมาเล่นแบบเล่นกันไปเล่นกันมาแบบโดยที่แบบมันไม่มีกำแพงหรือฟิลเตอร์อะไรอยู่อะรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่แบบดีมากๆเลย
เข็มจีราทำให้เราเจอพี่อ้ำเงี้ยใครจะไปคิด
ใช่ใช่ใช่
หรือเข็มจีราจะพาเราไปเจอใครอีก หรือเปล่า
แสดงว่าเข็มจีรารอดแล้ว ไม่ใช่ต้องรอดแล้วตอนนี้เข็มจีรารอดแล้ว
รอดแล้ว
รอดไม่รอดยังไม่รู้
อ๋อ
เออต้องรอดู EP 12
โอ้ ว่าจะรอดไหมเหรอ
ครับ
แต่เมื่อวานเขาบอกแต่ว่าไอ้เติ้ลต้นบอกว่า EP 9จะน้ำตาไหลดราม่ากันหมด
ขมใช้คำว่าขมดีกว่า
เราขมยังไงมันขมยังไงรสชาติอธิบายซิ
สาบบัวมันเป็นยังไง
ก
ลงคูณเหรอ
็
ชม ชมโคน
ไม่น้ำปิงว่า EP หน้าอาจจะไม่ขม
อ่า
อาจจะเป็น feel แซบมากกว่า
แซ่บกว่าเดิมอีกเหรอ
คนนึงบอกขมคนนึง
มีแซ่บกว่านี้อีกเหรอ
แซบเพราะ
บอกแซ่บ
พออยู่ที่สระบัวปุ๊บเดี๋ยวเรามีตำไหลบัวทำกับยายสี
แป๊บนึง ผมอยู่แป๊บนึง
โอ้
หรือเปล่า
ทำไหลบัวเลยเหรอลูก
ฉีก
ยำไหลบัวกุ้งสดหนึ่ง
โอ้
แป๊บนึง ถามจริงๆน้ำปิงขึ้นจะบอกยังไงก่อน ถ้าจะตามไหลบัวขึ้นจะบอกไง
ไม่หนูลงไปเก็บไหลบัวไง
อ๋อ
ยายสีอยากกินยำเขาไม่ได้เล่าเดี๋ยวเขาเล่าEP หน้า
อ๋อ
ใช่
ไม่กินไม่กินนี่ขนมปอเปียะแล้ว
ไม่ครับเดี๋ยวทำอาหารกัน
แล้วพี่เก่งเป็นไง
EP หน้าครับฝากติดตามด้วย
EP 9เป็นยังไง ผมยังไงสำหรับเรา
อะไรนะครับ อาจจะขมแล้วก็หวานเพราะว่า
เพราะว่า ได้กินยำไหลบัว
ได้กินยำไหลบัว ครับ
ก็ฝากติดตามด้วยครับมันน่าจะเป็น EP ที่หลายคนตรึงใจแน่นอนแล้วก็เตรียมกระดาษทิชชู่เตรียมใจเตรียมร่างกายทุกอย่างให้พร้อม
ใช่ใช่ใช่ ครับ
บอกเลยว่ามันหนักหน่วงอยู่ครับก็ฝากด้วยครับ
ครับ
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ